มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย <laughs> คำนี้เพื่อพี่ๆเลยเด้อ สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบกับหนู PANY Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้ โอ้ย คือเก่าแหละพี่น้องคันสิเว้าแล้วก็ร้อนหั้นน่ะเนาะอืมยามร้อนมันก็ร้อนเป็นปกติธรรมดาหั้นแหละ มื้อนี้หนูก็เลยโอ้มากินตำส้มแก้ร้อนเผ็ดๆร้อนๆให้เหงื่อไหลไคลย้อยมันก็คือสิมีแรงให้มาร้อนไปเติมโลด <laughs> ละ เฮ้ยอยากเฮ็ดจั่งซี้อีก <laughs> อันนี้พี่ๆรู้บ่ว่าแม่นหยังนี่ๆๆๆๆมันเป็นไข่นกกระทานี่ ทางพู้นก็น่าจะเอิ้นคือกันแหละเนาะว่าไข่นกกระทานี่เห็นบ่หน่วยน้อยๆจั่งซี้นี่ เป็นไข่ลูกเด้อบ่แม่นไข่ธรรมดาบ่แม่นไข่หั้นนะแต่ว่าเป็นไข่ลูก เออ เป็นไข่พิเศษ คือไข่ลูก อ่า มีจักหน่วยเดี๋ยวสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด อุ๊ยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สาม สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ประมาณสามเกือบสี่สิบหน่วยนี่แหละ อ่า กินไปละน้อยหนึ่งซีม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 หลายเติบอยู่ หนูซื้อมานี่ เพิ่นขายเป็นซองเอ้ยบ่แม่นซองครึ่งหนึ่งถุงใหญ่หั้นจะแม่นแสนซาวพันกีบ ถ้าถุงน้อยก็จะเป็นอ่าหกสิบพันกีบ หรือว่าหกหมื่นกีบ อืม นี่แหละ หนูก็เลยลองซื้อมาบ่ได้กินโดนโดนแล้วไข่นกกระทาเดี๋ยวอ่อนๆนัวเด้แซ่บๆเดี๋ยวหนูจะไขให้เบิ่งหนูจะอันนี้ให้เบิ่งกินกับตำบักหุ่งมันเข้ากันมันนัวดี นี่เห็นบ่อู้ยลืมเอาแนวมาฮองอันเปลือกซ้ำเนาะเด้อ่อนๆเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งเด้อขออนุญาตหนูขออนุญาตวางเปลือกไว้นี่เด้อเด้หนูจะให้เบิ่งแซ่บอร่อยนี่อ่อนๆกำลังมีขนคอ ขออภัยกับคนที่บ่กินไข่ลูกเด้อดูหนูหันกินเนาะเป็นของแซ่บของอร่อยเห็นบ่นี่อ่อนๆเลยนี่เห็นบ่โอ้ยอันนี้คำแรกเด้อหนูจะกินเพื่อพี่ๆเลยอิหยังเกาะมากินข้าวนำกันเด้ออ้าย <laughs> นี่กับตำบักหุ่งเฮ็ดเองอืมปลาแดกตวนๆปลาแดกแซ่บๆอืมอื้อฮืออืมอันนี้ยังเป็นโตๆกำลังสิเป็นโตเลยเนี่ยอืมอืมอืมมันจะได้แล้วผู้สาวกินไข่ลูกอืม ให้หนูจะปอก <coughs> อืมน้ำ น้ำนัว โอ้ย <laughs> เห็นบ่ คันกินมื้อใดบ่เหี่ยหรือว่าบ่เป็นอิหยังสักอย่างนี่มันบ่แม่นหนูอีหลีนะ หนูนี่นะ อืมน้ำนัวพี่น้องเอ้ย อืม ดูดก็ ดูดหลายก็อันนั้น ตัวอ่อนเพิ่นออกมานำเบิด อืม โอ้ยแต่แซ่บบ่ อื้อหือ พี่ๆเคยกินอยู่ว่ะมีมีผู้ใดเคยกินแหน่และแซ่บคือกันกับหนูบ่ มันจะนัวกว่าไข่ลูกอีกเด้นี่เอ้ยเว้าจั่งใดนัวกว่าไข่ลูกมันก็ไข่ลูกเนาะ จะนัวกว่าไข่เป็ดอิหยังจั่งซี้นะหนูรู้สึกว่าได้อันนี้สำหรับหนูได้ นี่โอ้ยอะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตาแซ่บบ่พี่ๆอื้อเบิ่ง ออนซอนเด้ มาเด้อพี่เด้อนี่ กำลังอ่อนๆนัวๆเด้นี่แซ่บๆนัว ขอกินคำใหญ่ๆหน่อยเด้อ อืมเอาเหี่ย เสียดายบ่มีผักกับ สองหน่วยไปเลย นี่ อืม คำใหญ่อีกเทื่อนึง เข้าปากได้บ่น้อเฮ็ดใหญ่โพดนี่นะ อืม ขออภัยนำแมงวันเด้อ ตาแซ่บ บ่ตาแซ่บดอกแซ่บ <laughs> กินแล้วยังว่าตาแซ่บอยู่ คำนี้เพื่อพี่ๆเลยเด้อ อืม อืม คำละหน่วยพอดีจะอืม นัวนัวเลยนี่ เห็นบ่ นัวแฮงโลดแบบนี้น่ะแซ่บ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กินหรือว่าอยากลองกินน่ะหนูแนะนำเลยเด้อ อืม มื้อนี้เฮ็ดน้อยๆ อืม ถูกใจ ถูกใจใส่เลย มือบ่ฮู้ว่า อยู่ทางพุ่นน่ะหาซื้อยากบ่แต่อยู่นี่น่ะก็ถือว่าบ่อนขายน้อยเดะ น้อยแรงบ่อีหลีก็จะบ่มี ถ้ามีก็ ส่วนหลายจะเป็นไข่ลูกแบบไข่เป็ดไข่ไก่ไข่อั่นไข่ห่างหังอิหยังจั่งซี้น่ะมีหาซื้อได้ง่าย หรือว่าอันนี้มันก็มีบ่อน บ่อนขายปกติบ่อันนี้หนูบ่แน่ใจเพราะว่า แต่บ่แต่ว่าบ่เคยบ่ค่อยเห็นเพิ่นขายหั้นนะอืม บ่ค่อยเห็นเพิ่นขายหลายเท่าไข่ไก่ ไข่ไก่ไข่เป็ด หรือว่าบ่รู้บ่อนซื้อ โอ๊ยเห็นบ่ นี่อืมยังอยู่ยังอยู่ อ้าว ตำบักหุ่งก็เบิดพอดีหนูเฮ็ดพอดี พอดีกิน เพราะว่า ไข่นกกระทามันนัวนัวหนูก็สิมากินก็เลยมากินสู่เบิ่ง อืม ตัวมันแห้ง คือว่ามันหยังบ่อนส่วนใดมันนี่ <laughs> ส่วนหัว มื้อนี้ถือว่าเด่นหน่อยหนึ่ง เนาะ ตามอีกก่อน อืมกินเบิดหลายอันเติบเลยนี่ ปัก โอ้ยน้ำเหี่ยน้ำเหี่ย อืม นะหนูว่าอีกคำหนึ่งว่าซั่น อ๋อน้ำบักหุ่ง โอ้ย อืม อืม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหนูก็มาตำบักหุ่งกินกับไข่นกกระทาให้พี่ๆเบิ่งเด้อมากินสู่เบิ่ง แล้วก็ลมอิหยังไปเรื่อยเปื่อยหั้นแหละเนาะนี่หนูก็ถือว่ากินหลายเติบแล้วนี่อู้ แล้วก็ตำบักหุ่งบ่เผ็ดปานใดมื้อนี้เพราะว่าร้อนหลายแล้วเห็นพี่ๆเพิ่นว่าเออยามร้อนนี่อย่าสู่กินเผ็ดกินส้มหลายเด้อมันสิถอกท้องเพราะว่าเรามันร้อนอยู่แล้วเรากินเผ็ดกินส้มหลายเราแฮ่งกินน้ำใส่มันแฮ่งถอกท้องเด้อพี่ๆ โอ้ยสาธุอิ่ม <laughs> อ่ะมื้อนี้หนูก็บ่มีหยังหลายหนูก็จะได้ไปก่อนมื้อนี้ไปไวมาไว หนูก็จะได้ไปก่อนหนูก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูคือเก่านั่นแหละจ้าแล้วก็จะไปไสจะเฮ็ดหยังก็ฝากติดตามไว้เด้อสำหรับมื้อนี้หนูก็ไปก่อนบ๊ายบาย